อีกาพญายม ยินดีนำเสนอ ลุงผาบปืนโต ตอน ปืนโตปราบปอบ นานแล้วที่สำนักสงฆ์ในหมู่บ้านของลุงผาบ ไม่มีพระมาจำพรรษาอยู่ จนกลายเป็นสำนักสงฆ์ร้างไป จนกระทั่งในวันหนึ่ง ได้มีพระธุดงค์มาปักกลด อยู่ที่สำนักสงฆ์ร้างแห่งนั้นสร้างความดีใจให้แก่ป้าเลียบเป็นอันมาก แกรีบวิ่งหน้าตั้งมาแจ้งแก่ลุงผาบ
ไอ้ภาพ ไอ้ภาพ ข้ามีเรื่องจะมาบอก ไอ้ภาพ ไอ้ภาพ ข้ามีเรื่องจะมาบอก โอ้ย เหนื่อย
อ้าว วิ่งมาทำอะไรอีกอะ นั่งเลียบเอ้ย อย่าบอกนะว่ามีผีกระสือมาหากินไส้คนอีกอะ
เหนื่อย แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ข่าวนี้เป็นข่าวดี ข้าได้ข่าวมาว่ามีพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่สำนักสงฆ์บ้านเรา ข้าจะมาชวนเองไปกราบพระ
พระมาจากไหนกันล่ะ แต่ก็ดีนะ ไปสิ จะได้เอาอาหารไปถวายพระด้วย วัดบ้านเราไม่มีพระมาจำพรรษานานแล้ว เมื่อได้ไปกราบพระ และถวายอาหารให้แก่พระแล้ว ทั้งลุงผาบและชาวบ้านก็เกิดมีความศรัทธา จึงไปปรึกษากับผู้ใหญ่มั่น ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหนุ่ม ว่าไหนๆสำนักสงฆ์ก็ไร้พระมาจำพรรษานานแล้ว อยากจะได้พระธุดงค์รูปนี้มาจำพรรษาอยู่ ผู้ใหญ่มั่นจึงไปนิมนต์พระกับลุงผาบ ถ้าผู้ใหญ่และชาวบ้านเห็นพ้องต้องกันแบบนั้น อาตมาก็ไม่มีอะไรจะขัดข้อง ตั้งแต่นั้นมาการก่อสร้างวัดวาตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของชาวบ้านจึงเริ่มต้นขึ้น แต่เช้าวันหนึ่ง ลุงปรังก็พบว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับเป็ดที่เลี้ยงไว้กลางทุ่งของแก โอ้ โอ้ ไอ้ผาบ เป็ดข้ามีมีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะมารุมกัดถึงแบบกัดแบบโอ้โห โอ้โหตายไปเกือบครึ่งเล้าเลยอ่ะ แต่ละตัวนะถูกกัดซะเละเทะไปหมดเลยอ่ะ มาอีกคนแล้ว เป็ดโดนตัวอะไรกัดตาย เอ็งก็ไปบอกผู้ใหญ่มั่นสิโว้ย มาบอกข้าทำไม เดี๋ยวปะทุ่มด้วยกระโถน
ก็เองมีปืนโต ปืนเองมันปราบผีกระสือได้ ตอนนี้ถ้ามีอะไรที่คนมันสงสัยว่าเป็นผีกระสือทำ คนเขาก็ต้องคิดถึงแกกันทั้งนั้นแหละ
เมื่อได้รับแต่งตั้ง ให้เป็นลุงผาบปืนโตปราบผีเข้าให้แล้ว ลุงผาบก็ต้องจำใจออกไปดูเหตุการณ์ หรือว่ามันจะเป็นเสือลงมาจากภูเขา มากินเป็ดของข้า ถึงได้มีแต่ขนเป็ดกระจายเกลื่อนเล้าแบบเนี้ย ไม่มีรอยตีนของสัตว์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหมาหมีหรือเสือ ที่เห็นเห็นเนี่ย มันรอยตีนคน
รอยตีนไอ้ปลังมันหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ว่ารอยตีนของมันใหญ่กว่าของข้าเยอะเลยนะเนี่ย เออ เอ้ยรอยมันย่ำไปรอบๆเล้า แล้วเลี้ยวออกถนนไปทางสวนยางพารา ข้าว่าลองตามรอยมันไปดูซิ แต่รอยนั้นก็มาสุดอยู่ที่ขอบถนน แล้วหายไป ไม่สามารถตามต่อได้อีก คืนหนึ่ง ยายเนียมที่นอนป่วยอยู่ในบ้าน ก็เกิดมีอาการประหลาดขึ้นกลางดึก
โอ้ยโอ้ยกลัวแล้ว โอ้ยไปให้พ้นนะ อย่าทำข้า ช่วยด้วยช่วยด้วยผีมันกัดกินข้าขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เออ
ลูกหลานที่เฝ้าดูอาการอยู่นึกว่าแกเพ้อเพราะพิษไข้ จนกระทั่งแกกรีดร้องออกมาบอกว่าปวดท้องอย่างหนักสุดท้ายก็กระอักเลือดออกมากองใหญ่ ก่อนจะนอนตายตาเหลือก ข่าวการตายของยายเนียม สร้างความแตกตื่นให้แก่ชาวบ้าน เพราะเป็นการตายที่ประหลาด อีกทั้งศพของแกยังเน่าเร็วมาก เพียงแค่ครึ่งวันเท่านั้นเอง ศพก็เน่าเละคาโลงคนเฒ่าคนแก่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ยายเนียมถูกผีกินจากข้างใน ถ้างั้นหมู่บ้านเราก็มีผีปอบอะสิ ไม่ใช่ผีกระสือซะแล้วที่มากินเป็ดลุงปรัง ทีเนี้ยเอาไงดี No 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 อย่าเลตามองมาทางข้า ข้ายิงปอบไม่เป็นนะโว้ยเคยยิงแต่ผีกระสือ
ได้ยินมาว่าหลวงตาที่วัด เมื่อก่อนท่านเคยเป็นหมอคาถา ท่านอาจจะมีของขลังให้ชาวบ้านเอาไว้ป้องกันตัว ส่วนเรื่องไล่ปอบ เราก็หาหมอผีมาทำพิธีไล่มันไปสิ
เออเข้าท่าดี เอ็งนี่มันหัวแหลมเหมือนหัวลิง ถ้างั้นเราก็รีบไปกันเถอะ ดังนั้นคนทั้งสี่ จึงไปหาพระธุดงค์ ที่บัดนี้ก็คือหลวงตากล่ำเพื่อขอของขลังเอาไว้ป้องกันตัว หลวงตาได้ให้ด้ายสายสิญจน์มาคนละเส้น จากนั้นก็ไปหาหมอผีอำ เพื่อขอให้มาทำพิธีไล่ปอบ อันดับแรกเลยต้องรู้เสียก่อนว่าตัวที่มากินเป็ดมันเป็นตัวอะไรกันแน่ คืนพรุ่งนี้ให้พวกเอ็งเอาลูกวัวไปผูกไว้ที่ป่าตีนเขาโน่นแหละ เอาเลือดหมูมาสาดใส่ตัวมันด้วยนะ คราวนี้ก็จะได้รู้ว่ามีเสือมากินเป็ดหรือเปล่า เอาวัวตัวน้อยเกิดใหม่ของข้าก็ได้นะ ข้ามีอยู่ตัวหนึ่งพอดีเลยอะแต่แน่ใจนะว่าจะได้ผลนะพ่อหมอ โอบะไอ้เน่ข้าจะไปรู้ได้ยังไง ถึงได้ให้เอาเหยื่อไปล่อมันไง ถ้ามันเป็นเสือจริงๆถ้ามันได้กินคลาวเลือด มันก็จะต้องออกมาแง่มแง่มตกลงคืนนั้น ผู้ใหญ่มั่นจึงพาชาวบ้านมาซุ่มดูพร้อมอาวุธ โดยมีปืนโตของลุงผาบเป็นหลักประกัน ฉับพลัน ลูกวัวที่ผูกไว้กับต้นไม้ก็ดิ้นคลุกคลัก มันส่งเสียงร้องอย่างตื่นกลัว พร้อมกับมีเงาตะคุ่มเงาหนึ่ง อยู่ในเงาสลัวของร่มไม้ ลมแรงโบกพัดมา พัดเอาผืนผ้าสะบัดปลิวอยู่กลางแสงจันทร์ เอ นั่นมันจีวรพระนี่หว่า เสียงของลุงผาบแม้จะเบาแสนเบา แต่ทำให้ร่างที่เดินเข้ามาหาลูกวัวต้องหยุดชะงักลง และหายวับไปเหมือนกับกลุ่มควัน ไอ้ปลังนั่นมันพระใช่ไหมวะ เอ็งเห็นไหม รูปร่างมันคล้ายๆพระนะ ไม่รู้ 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 ข้ากำลังมองมันอยู่ แต่จู่ๆมันก็หายวับไปกับตาเลยอะชักจะไม่เข้าท่า ดูแล้วจะไม่เข้าที แล้วพระมาทำไม ทำท่าจะเข้าไปหาลูกวัวเสียด้วย มันห่มจีวรพระชัดๆ ชักจะสงสัยหลวงตาที่วัดซะแล้ว หยุดเลยลุง อย่าไปกล่าวหาหลวงตาโดยที่ยังไม่มีหลักฐานเลย ก็กูนี่ไงหลักฐาน กูเห็นมากับตาคู่นี้ กูมั่นใจว่าผีปอบที่มาสิงกินคน จะต้องเป็นพระอย่างแน่นอน และพระที่หมู่บ้านก็มีอยู่รูปเดียวเท่านั้น ก็คือหลวงตากล่ำ กูต้องไปพิสูจน์ให้รู้เรื่อง ตกลงว่าคืนนั้นก็ไม่มีสัตว์ร้ายตัวไหนออกมากินลูกวัว และไม่มีผีปอบออกมาให้เห็นเลย วันรุ่งขึ้น ลุงภาพก็บุกไปถามหลวงตาที่สำนักสงฆ์ตรงๆ ว่าหลวงตาเป็นปอบอาคมหรือเปล่า แถมยังงัดปืนโตของแกออกมาขู่พระอีก พอดีกับที่ผู้ใหญ่มั่นและชาวบ้านวิ่งกรูกันเข้ามาห้ามเอาไว้เสียก่อน นี่โหยมึงหยุดเลยนี่มึงไปทำอะไรกับพระกับเจ้าแบบนั้นน่ะ โอ้ยมึงทำบุบาปมากไปแล้วนะไอ้ภาพ เออห้ามกูกันดีนัก ระวังตัวกันเอาไว้ เดี๋ยวได้โดนปอบมันกินลากไส้กันหมดหมู่บ้านเนี่ย แล้วแกก็แบกปืนโตของแกกลับบ้านไป อย่างไม่สนใจใครหน้าไหนอีก ต่อมาในหมู่บ้านก็เกิดมีคนตายเพิ่มขึ้นอีกหลายราย แต่ละรายสภาพศพไม่ต่างกันเลย คือศพเน่าเร็วมากราวกับข้างในเน่าเฟะมานานแล้วชาวบ้านเริ่มโจทย์ขานไปต่างๆนานาผู้ใหญ่มั่นจึงต้องไปหาหมอผีอ่ำ ให้มาทำพิธีกำจัดปอบ พิธีถูกจัดขึ้น ในคืนเดือนดับ เพื่อจะกำจัดปอบให้สิ้นซาก หมอผีได้สั่งให้ผู้ใหญ่มั่น นำเลือดหมูเลือดไก่ มาสาดกองไว้ที่หน้าวงล้อมสายสิญจน์ และสวดคาถาเรียกผีเสียงดัง ครู่เดียวก็มีลมพัดมาอื้ออึง ชาวบ้านที่มาร่วมพิธีพากันหลบอยู่ข้างหลังหมอผีกันหมด มีเสียงหมาหอนจากทางสำนักสงฆ์ สายสิญจน์ซึ่งขึงล้อมทุกคนไว้ เกิดสั่นไหวเหมือนถูกมือใครมาจับสั่น และแล้วร่างของหลวงตาอ่ำ ซึ่งจำพรรษาอยู่ในสำนักสงฆ์ร้างก็ปรากฏตัวขึ้น แต่รูปร่างหน้าตาของแก เปลี่ยนไป ผิวหนังทั่วร่างกายเป็นสีน้ำตาลปนดำ ปากที่อ้ากว้างเต็มไปด้วยฟันแหลมคม แลบลิ้นยาวเลียริมฝีปาก ตลอดเวลา มือสองข้างกางกรงเล็บออก เหมือนพร้อมจะขยำ หมอผีอ่ำเร่งสวดคาถา พร้อมสาดน้ำมนต์เข้าใส่ แต่ผีร้ายหาได้สะดุ้งสะเทือนไม่ ยังเดินเข้ามาอยู่เรื่อยๆ <laughs> กูหิว กูหิว กูอยากกินเลือด มันกลายเป็นปอบเต็มตัวแล้ว ช่วยกันจับมันไว้ให้ได้ ถ้าข้าเอาผ้ายันปิดหน้ามันได้ ปอบพระตัวนี้ก็จะตายไป แต่ไม่มีใครกล้าออกไปเผชิญหน้ากับปอบเลย เอาแต่นั่งตัวสั่นเทาอยู่ข้างหลังหมอผีอ่ำกันหมด อ้าวไอ้ชิบหายไม่มีใครออกกันไปเลยเหรอ แล้วกันไม่ต้องกลัวมันผู้ใหญ่ เอาปืนออกมายิงมัน เอามีดแทงมันก็ได้ ข้าอยากจะได้โอกาสเอาผ้ายันไปปิดหน้ามัน ผู้ใหญ่มั่นลนลานลุกขึ้นยืน แล้วเล็งปืนไปที่ปอบพระ ลั่นไกออกไป แต่ปืนเจ้ากรรมกลับยิงไม่ออก เฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ปืนขัดลำกล้องยิงไม่ออกอะหมอ ผู้ใหญ่มั่นร้องอุทานอย่างตกใจ ทุกคนผุดลุกขึ้นยืน และแล้วปอบมันก็เดินมาถึงวงล้อมสายสิญจน์ มือที่มีกรงเล็บแหลม ตวัดด้ายสายสิญจน์จนขาดออกจากกัน คนข้างหลังของหมอผีอ่ำต่างแตกฮือราวกับผึ้งแตกรัง หมอผีอ่ำพยายามฟันปอบด้วยมีดสั้นแต่มันก็จับมีดของแกไว้ได้ ทันใดนั้นเอง เปรี้ยง เสียงระเบิดกระสุนดังกึกก้องขึ้น พร้อมกับร่างของลุงผาบ ที่ถลันเข้ามาซัดลูกปืนเข้าใส่ปอบซ้ำอีกเปรี้ยง ปอบพระ ผงะไปตามแรงกระสุน หมออ่ำไม่รอช้าแทงมีดสั้นเข้าที่หน้าอกของมันจนมิดด้าม ลุงผาบคว้าพยันจากมือของหมออ่ำ แปะลงบนใบหน้าของปอบพระ โอ้ย ปอบพระร้องลั่น มันหงายหลังล้มตึงลง หมออ่ำรีบท่องคาถาเคาะไปที่หม้อดินเผาแล้วเอาพยันมาปิดปากหม้อไว้ได้ทัน เฮ้อเสร็จจนได้ คุณนึกว่ามึงจะแน่เบเดอ ชาวบ้านที่หนีไป หวนกลับมาดูร่างของพระกันใหม่ เห็นว่ามันกลับกลายเป็นมนุษย์ดังเดิม และกำลังมองมาด้วยสายตาอันเศร้าสร้อย
ขอโทษนะโยม ไม่มีใครอยากเป็นปอบหรอก
แล้วหลวงตากล่ำ ก็สิ้นใจไป พร้อมกับปอบได้ถูกทำลายลง เหตุการณ์ที่พระกลายเป็นผีปอบ สร้างความเสียใจให้แก่ชาวบ้าน จนไม่นานลุงปรังก็ตัดสินใจไปบวชเป็นพระในตัวจังหวัด ก่อนจะกลับมาจำพรรษาที่วัดบ้านเกิด ผู้ใหญ่มั่นและชาวบ้าน จึงมีกำลังใจ พัฒนาสำนักสงฆ์กันยกใหญ่ จนกลายเป็นวัดที่สวยงาม โดยมีลุงผาบ ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์หมู่บ้าน จากผีร้ายต่อไป